นะนะ
ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ดูอาจารย์อ้นทำปีกหักอีกแล้ว โอ้ อย่างยับ สองวันหักทีหนึ่งครับ นี่ ไม่ได้โดนโตไม่ได้โดนอะไรนะครับ
โดนแรงครับผมโดนแรง
เจออันนั้นครับ
ติดด่าน
อุกกาบาตครับ ที่มันตกลงมาแล้วมันโดนปีกครับ หักเลย โอ้ ถูนะอาจารย์อ้นเอ้ย ตอนนี้ก็ใส่หูช้างขุดไปก่อนนะครับใช้ปีกข้างเดียวนะครับ
กรม
គេដល់ស្លេងតលីតអូអ្នកកណល
ดอนสเลอมัน
ดูครับอาจารย์อ้นแรงดีมากนี่ ใช้ใส่น็อตสามตัวว่ะอาจารย์อาจารย์ใส่น็อตสามตัวนะ
ครับผม
อ๋ออาจารย์อ้น
ยิงจะใส่แค่สองตัวแต่กลัวมัน
อืม
เราต้องประได้จัดวะ
หลุด
เขาบอกว่าจะใส่น็อตแค่สองตัวนะครับ
เผื่อไว้ครับเผื่อไว้เผื่อมันหลุด
กางเกง กางเกงนี่ใหญ่กว่าคนอีกก็กางเกง
โอ้ใครจะใส่กางเกงเล็กกว่าคนเนาะ
อืม ชิโร่มากครับ คันนี้นี่
គេឆ្លោះត្រូវណ
อะไรแบบแก้ตัว
អូមុន លងណាណត់នេះប្ររសងបានហើយ
ดู <laughs>
ติ้งเลยติ้งบ้านเหรอมันรั่ว
អូមានលក់ណាអឺអឺ
ផ្លិតត្រូវច្មោះเลยเคลียวเลย พี่โจ้ลแต่อันนู้น
អូ
อู้ดูครับเข้านิดเดียวแบบอันตรายมากเลยนี่
อืมไว้งี้แหละเอาไปขุดเลย
อู้ แค่นั้นเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เจ๊ตัวนะฮะเจ๊ได้ บัตรเลย
นี่นะครับ ผลงานปีกหัก ดูครับใบมีดแตกเลยครับนี่ หักเลยใบมีด ร้าวเลย ร้าวหรือหัก
บะเชื่อให้เชื่อไม่ได้เชื่อมจ้ะ
โอ้ ใช้งานอีกไม่ได้แล้วครับ นี่
อีน้องปานจะหนาว
อันนี้
ปาน
อันนี้เออสายสายจกเชื่อมนะครับนี่อู้จุด
เต้าอ่ะ
อย่างสวยเลยนี่
เนาะอยู่ใส่เต้าสั้นเนาะ ยกเกียร์เองไหมเนาะ
เนียนมากครับ สวยมาก อันนี้ก็ จะเอาไป ชันสูตรครับว่ามันโดนอะไรหัก
มือ ไปเต้า
นะถ้าเก๋ก็ถือไปแล้วครับ จะเอาไปชันสูตรครับ ฟันก็ใกล้หมดแล้วครับ ลืมสั่งช่างศูนย์มานี่
จะมาเถิด
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง เอิด สายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ